สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Crisis Action นะครับ เรามาเล่น Crisis Action นี่เป็นการเกมถ่ายโทรศัพท์ครั้งแรกของเรานะฮะ โอเค ปรับเสียงให้ลดลงก่อนนะครับ วันนี้เรามาอัดกันเลยครับ ซึ่ง ปืนของผมมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันอยู่ในช่วง ของ อัปเดตนะฮะ อัปเดตก็ รู้สึกก็เป็นอัปเดตที่แปลกใหม่ดีนะครับ มีในหลังจากที่อัปเดตตอนนั้นนะฮะ อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะ มีของใหม่ครับ อาวุธใหม่นะฮะ นี่ครับ ปืนสองปืนนี้นะครับ คือผมกำลังจะเก็บเพชรซื้อ P90 นะครับ อันนี้ก็อยู่ในโทรศัพท์ของผมจริงๆเลยนะ ป่ะ เราลองเล่นสักรอบหนึ่งครับ มันจะเป็นยังไง ไปดูกันนะฮะ ซึ่งตัวละครผมมันก็ไม่ค่อยดีนักหรอก Let's go let's go พิงจะเยอะหน่อยก็ต้องขออภัยครับ ยิงมัน ตายเลยครับ มันถึงตายเลยนะฮะ โอเค อันนี้เป็นแมป ค่ะครับ โอ้มาจากไหนวะ อันนี้เน็ตผมแหลกนะครับ มันก็เลยกากไปนิด เฮ้ย มาวะ อันนี้ได้2คิวแล้วนะครับ เฮดช็อตครับ มืออย่ามาดิยา โอ้ย อันนี้ ตอนนี้เรากำลังไม่นำนะครับ เราต้องรีบนำให้เร็วที่สุด1คิววิก ต้องรีโหลดครับ เฮ้ย เกิดต่อหน้ากูเลย ดักครับ ดัก อันนี้คือเน็ตผมแหลกด้วยนะครับ นี่ครับ ได้ที่โหลดเลยครับ เน็ตดูครับ อัน22ยังเหรอ ทำไมมันกาก รอบนี้มันไม่ค่อยดีนะครับ ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องหาความเก่งของเราให้ได้นะครับ อีกแล้วเหรอ ตุยตูดกูเนี่ย ขออนุญาตเอาที่ชาร์จแบตออกครับ แบตหมดกลางคันก็ชิบหายแกงไววอดครับ ไม่ได้ครับ เราต้องเล่นจริงๆจริงจังละ ไฟเว้ย แตกในไปซะ อันนี้ผมทำการเขาแตกในเรียบร้อยนะฮะเฮ้ยอย่าเกิดไปดิ โอเค ไป เอ้ย เรียบร้อยครับ ไอ้ตรงนี้จะโดนเราเห็นไหม ไม่เห็นครับไอ้ตรงนี้ ตายไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์ ไม่ได้อะแต่ที่สองเลยอะ ขออภัยที่หัวร้อนครับ พอดีมันเป็นอยู่ในสัญชาตญาณครับ ไฟน่ะละเฮา น้องแฟดผมแล้วครับ ตายแล้วหนึ่ง แล้วเราก็โดนแฟดตัวเองครับ เหี้ย ก๊อกไปเลยอะ ก๊อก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 เออแม่งพี90สู้กับก๊อกไม่ได้หรอก ตอนนี้เรากำลังสูสีกับมันมากเลยครับ อยู่ในสายเลือด ตูมไม่โดนครับ ไม่เป็นไร เฮ้ย ไหนวะ โหเยอะจังวะ ฆ่าไม่ได้เลยไม่เอานะ ต้องฆ่าได้สิ โอ้ย รีโหลดนะครับ อุ้ย ตอนนี้ผมฆ่าได้เยอะกว่ามันนะครับ โห ฟังแล้วมันจะใช้รูปภาพ นั้น ไป ลองดู มาแล้ว มาแล้ว อย่าเห็นกู มันเห็นกูแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งมีเกราะ โอ้ย แม่งมีเกราะนะครับ แล้วพอมันบุกนะครับ มันก็จะเล่นตุ๋ยหลังอย่างนั้นแหละครับ เราต้องรีบนำให้เร็วที่สุดครับ ไม่นะ อย่า เรายังไม่อยากแพ้นะครับ โอ้ไม่ ผมอยากบอกนะผมไม่อยากปิดฉากอะ <laughs> โอเคครับ อันนี้อยู่ในการรายการหัวร้อนนะครับ สำหรับรายการหัวร้อนจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย <laughs> หัวร้อนหัวร้อน